วันนี้เป็นตอนที่ 5 เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันว่าแต่ละ part แต่ละตอนน่ะจะมาสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะ สิ่งที่โค้ชยังอยากแบ่งปันนะคือเรื่องของการตั้งเป้าหมาย แต่ว่าการตั้งเป้าหมายอ่ะไม่ได้อยากให้พวกเราอ่ะรู้แค่เพียงว่าจะต้องเขียน plan ตัวเอง หรือให้พวกเรารู้แค่ว่า ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่มันสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากการเขียนก็คือการลงมือทำ แต่ก็อีกนั่นแหละ การลงมือทำมันก็จะมีเหตุปัจจัยที่แต่ละคนน่ะมีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องให้คนอื่นมาเข้าใจ เราเข้าใจตัวเราเองว่าเรามีข้อจำกัดอะไร แล้วเราจัดการกับข้อจำกัดตรงนั้นได้ นั่นหมายความว่า เราเอาชนะอุปสรรคของตัวเองได้ วันนี้โค้ชก็เลยอยากจะแบ่งปันคอนเทนต์ที่มีหลายๆคนเคยออกมากล่าวนะคะ ก็คือเป็นนิสัยของคนสำเร็จ แต่วันนี้อยากจะแบ่งปันในมุมมองที่โค้ชอังได้ลองฝึกฝน แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองมาแล้ว ผลปรากฏว่ามันได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วมันไม่ต้องกดดันตัวเองด้วย คือโค้ชทำด้วยความรู้สึกเหมือนกับมันสบายๆ มันไม่กดดัน แล้วมันก็ไม่ต้องเหมือนบังคับใจตัวเองอะหมายความว่าถ้าวันนี้พวกเราได้ฟังปุ๊บ แล้วรู้สึกว่าวิธีที่โค้ชแบ่งปันอะซึ่งโค้ชอังทำไปแล้วนะ แล้วมันรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะทำอะอยากให้พวกเราลองทำเพราะต้องบอกก่อนค่ะว่า วันนี้เราคุยกันเรื่องของนิสัยที่เราติดตัวมาโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง เราอาจจะเคยเห็นคนที่เราคุยกับเขานะคะ แล้วเขาก็ผัดผ่อนนะคะ ยังไม่อยากทำนั่น ยังไม่อยากทำนี่ เช่นมีงานที่จะต้องส่ง ก็ยังไม่อยากทำ รอก่อน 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวใกล้ๆค่อยทำ โค้ชเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กล้ายอมรับตรงนี้ว่าผ่านมาแล้ว คำว่าผ่านมาแล้วคือหมายความว่าเป็นคนคนนั้นแหละ คนที่เคยผัดผ่อนว่า ยังไม่ใกล้วันจะจวนตัวเนี่ยก็จะยังไม่ทำส่ง หรือมันยังไม่ถึง deadline อ่ะก็ยังไม่ทำ อารมณ์มันเหมือนเรายังไม่ถึงวันสอบ ก็ยังไม่ยอมอ่านหนังสือสอบ คือเราลองสังเกตนิสัยตัวเราเองอ่ะ ถ้าเราเป็นคนแบบนั้นอ่ะ เราก็เป็นคนในกลุ่ม 95% ที่นิสัยเหมือนกัน ผัดวันประกันพรุ่งกันทั้งนั้น ถ้าวันนี้เราอยากเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเราให้ไม่ใช่คน 95% อาจจะเป็นคนที่อยู่ใน 5% ที่ไม่เหมือนคนอื่น เราก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการที่เลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งมันมีวิธีการและมันมีเทคนิคก่อนอื่นนะขอเท้าความก่อน นิสัยผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมากับเราตั้งแต่ตอนไหน หรือมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่บอกเลยว่านิสัยผัดวันประกันพรุ่งอ่ะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เราจำความได้ นิสัยผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันถูกสอนมาโดยไม่รู้ตัว เราเกิดจากการเลียนแบบนะคะ เด็กๆอ่ะเวลาที่เห็นพ่อแม่ทำอะไรอ่ะเขาก็จะทำตามเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ นิสัยผัดวันประกันพรุ่งก็เป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่มันแทรกซึมโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เพื่อนกลุ่มนี้ชอบผัดวันประกันพรุ่งตลอดเลย อะไรก็ผลัดอะไรก็ผ่อน เราพอเราไปอยู่ด้วยอะค่ะ เราก็จะซึมซับนิสัยเหล่านี้มาโดยไม่รู้ตัว เราบอกก่อนนะ โค้ชต้องย้ำเลยค่ะว่าเราซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว แล้วก็สุดท้ายอะนิสัยของเพื่อนอะมันก็จะถูก transform ผลย้ายถ่ายข้อมูลมาอยู่ที่ตัวเราแบบที่ไม่รู้ตัว พอเรามานึกได้อีกทีนึงค่ะ เราก็เป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งไปแล้ว คำว่าผัดวันประกันพรุ่งอะ เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ แต่เราไม่ทำตอนนี้ เรากลับเลื่อนมันออกไป เนี่ยค่ะ คือนัยยะของการผัดวันประกันพรุ่งจริงๆ ถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าเรื่องนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องสำคัญ คือมันเป็นเรื่องที่รอได้ เรื่องที่ไม่ต้องทำวันนี้เนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะยังไม่ทำถูกไหมคะ แต่คนส่วนใหญ่อะไม่ใช่แบบนั้น คนส่วนใหญ่นะคะ เลือกที่จะผลัดวันประกันพรุ่งในเรื่องที่สำคัญ คือมันตรงกันข้าม เราอะควรจะผลัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป แล้วโฟกัสเอาเฉพาะที่เป็นเป้าหมายค่ะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ เรายุคนี้หรือยุคที่ผ่านมานะคะ เรากลับเลือกที่จะผลัดวันประกันพรุ่งสิ่งที่มันสำคัญ คำว่าสำคัญในที่นี้เราให้นิยามว่าสิ่งที่ยาก อะไรที่มันยาก อะไรที่มันทำ ไม่เสร็จ ภายในสักชั่วโมง2ชั่วโมงค่ะ เราก็จะเลือกที่จะไม่ทำแล้วก็ผลัดออกไปก่อน คือมันเป็นนิสัยของคนปกตินะคะ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเองเนี่ยค่ะ เขาก็จะ ไม่ทำแบบนั้น เขาก็จะเลือกทำสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยก่อน แม้ว่าจะทำได้ไม่มากก็ตาม คือเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไป ไม่ว่าเมล็ดพันธุ์นั้นจะได้มากี่เมล็ดก็ตาม ก็คือเริ่มหย่อนลงไปก่อน ในจุดนี้ถ้าเราเข้าใจ นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเราอยากทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใหญ่หรือเล็ก ไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเล็ก แต่เราหย่อนเมล็ดพันธุ์ที่จะลงมือทำเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะสร้างบ้าน เราอาจจะต้องเริ่มจากการอะไรคะ ถมที่ถูกไหมคะ ก่อนที่จะไปลงเสาเข็มหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราอาจจะอยากทำขนมเค้กนะคะ สักหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเรามัวแต่ไปคิดว่าต้องไปซื้อหม้อ ซื้อเตาอบ ซื้ออุปกรณ์จนครบก่อนถึงจะลงมือทำเราอาจจะเริ่มต้นจากการที่ไปดูว่าถ้าเราจะทำแบบง่ายๆที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ครบถ้วนเนี่ยมันมีอะไรที่เอื้ออำนวยให้เราทำได้บ้างอันนี้คือกระบวนการที่เราเรียกว่าหย่อนเมล็ดพันธุ์ให้สำรวจตัวเองก่อนนะคะว่าเราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะ1นะคะเดี๋ยวก่อน2รอพรุ่งนี้ค่อยทำ3เดี๋ยวรอให้คนนั้นเริ่มต้นก่อนรอให้คนนี้เริ่มต้นก่อนรอให้เพื่อนคนที่เป็นอาจจะเป็นหัวหน้าห้องหรือเป็นคนที่เก่งเริ่มก่อนคือเราเป็นคนนั้นหรือเปล่านะคะอาจจะลองสังเกตดูหรือเราเป็นคนที่รอตลอดเวลาหมายความว่า ถ้าอยากจะทำก็ยังไม่ทำอะรอก่อน เดี๋ยวรอทำงานนั้นเสร็จก่อนเดี๋ยวรอทำงานนี้เสร็จก่อน เราเป็นคนคนนั้นหรือเปล่านะคะโค้ชเองเป็นคนคนนั้นมาก่อนผ่านมาเรียบร้อยด้วยกระบวนการที่เราไม่รู้หมายความว่าเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเราอะค่ะได้เลือก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะลงมือทำแต่ในความเป็นจริงอะค่ะเราอะกำลังผัดผ่อนในสิ่งที่สำคัญโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าตอนที่เราจะลงมือทำอะค่ะเราไม่อิน เราขาดความรู้สึกที่เป็นเนื้อเดียวกันกับสิ่งที่เราทำ เราอาจจะขาดแรงจูงใจในการลงมือทำเช่นทำแล้วไม่ได้เงินก็ขาดแรงจูงใจหรือทำแล้วไม่รู้จะให้ใครดู อย่างทำอาหารไม่รู้จะให้ใครชิมทำขนมไม่รู้จะเอาไปฝากใคร มันขาดแรงจูงใจและขาดแรงบันดาลใจจึงทำให้เรายังไม่เริ่มลงมือทำสักที แต่ถ้าวันนี้เราอินกับสิ่งที่เราจะทำเรารู้สึกฟินในสิ่งที่เราจะทำเช่นเราทำขนมขึ้นมาแล้วมีคนชิมมีคนรอซื้อนะคะมีคนคอมเมนต์ว่าน่ากินมากอยากลองชิมอยากลองทำคือข้อมูลคอมเมนต์ต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเนี่ยค่ะมันคือสิ่งที่สร้างแรงจูงใจแล้วก็แรงบันดาลใจให้เราอาจจะต้องกลับมาฝึกฝนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเราอาจจะเคยได้ยินคนสำเร็จเขาจะเขียนว่าตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความรู้สึกอิ่มเต็มด้วยความรู้สึกมีพลังการที่เราจะสวมนิสัยของคนสำเร็จเข้ามาอยู่ที่ตัวเราได้เราต้องเรียนรู้การจัดลำดับ ความสำคัญแบบพื้นฐานมันคือพื้นฐานจริงๆที่คนจัดลำดับความสำคัญเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญก็คือเรียกว่าก็จัดไปอย่างนั้นเองอ่ะเขาบอกว่าให้จัดความสำคัญก่อนหลังนะคะอาจจะมีความสำคัญ5อย่างที่ต้องทำในวันนี้ตืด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 5อย่างปุ๊บเราอาจจะมีการใส่ timeline deadline เข้ามาในสิ่งที่เราจัดลำดับความสำคัญแต่สุดท้ายท้ายสุดอะค่ะเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนั้นเลยคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญคือเราจัดลำดับความสำคัญแค่เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะทำอะไรบ้างแต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือการโฟกัสความสำคัญ ตามนิสัยของคนสำเร็จ วิธีที่จะแบ่งปันวันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้ทดลองทำด้วยตัวเอง แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะ กับตัวโค้ชเองนะคะ กับคนอื่นที่มาดูไลฟ์อาจจะฟังแล้วลองไปทำโค้ชรู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันเห็นผลแล้วก็มันไม่กดดัน คือมันทำให้คนทำทำได้ง่ายๆแบบสบายๆนะคะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะทำอะไร วันนี้ บ่ายแล้วเนาะเราต้องรู้ก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร ไม่ทราบว่ามีใครได้วางแผนวันพรุ่งนี้ไหมคะ ว่าเราจะทำอะไร หรือเราก็ปล่อยมันไปอิสระยิ่งตอนนี้ work from home ยิ่งอิสระเลยนอนกี่โมงก็ได้ถูกไหมคะเปิดคอมทำงานส่งงานได้เลยไม่ต้องเดินทาง เราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะถ้าเราเป็นแบบนั้นนะก็ต้องกลับมาตั้งวินัยให้ตัวเองนิดนึงเพราะถ้าเราไม่ตั้งวินัยให้ตัวเองนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะเราก็จะผัดวันประกันพรุ่งโดยไม่รู้ตัวนั้นวันนี้ให้เนี่ยชั่วโมงเนี้ยเดี๋ยวลองทำด้วยกันหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาแล้วลองเขียนดูค่ะว่าวันพรุ่งนี้นะคะเรามีอะไรบ้างที่ต้องทำเขียนมาหมดเลยค่ะอาจจะเขียนสัก 5-10 อย่างก็ได้ นะเมื่อเราเขียนมาแล้วนะคะให้เราดูนะคะว่า ช่องแรกนะคะเป็นรายการที่จะทำขีดเป็นตารางไว้นะคะ แล้วก็ช่องที่2ให้ใส่เหตุผลว่าทำไมเราต้องทำ นะเมื่อเราใส่เหตุผลที่เราต้องทำเอาไว้ในช่องที่2นะคะเราจะรู้เลยว่าไอ้ที่เราเขียนทั้งหมดนะคะอันไหนมันสำคัญอันไหนมันไม่สำคัญเลยอันไหนมัน เร่งอันไหนมันไม่เร่งพอเราเขียนมาทั้งหมดเอาเฉพาะแผนของวันพรุ่งนี้อย่างเดียวนะยังไม่ต้องไปแผนถึง วันพุธพฤหัสศุกร์ยังไม่ต้องนะคะขอแผนวันอังคารก่อน โค้ชรับรองค่ะถ้าเราไม่เคยเขียนนะเราเขียนไม่ออกเลยเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเนี่ยทดลองทำเวิร์กช็อปนี้เมื่อเราได้ช่องแรกเขียนรายการที่เราจะทำวันพรุ่งนี้แล้วช่องที่2ให้เราใส่เหตุผลค่ะว่า ทำไมอ่ะฉันจะต้องทำไอ้รายการพวกเนี้ยในวันพรุ่งนี้ทีนี้มันมีเทคนิคอีกอันหนึ่งที่โค้ชจะบอกคือพอตอนนั้นที่โค้ชทำของโค้ชเองอ่ะโค้ชก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะ พอใส่เหตุผลไปว่าทำไมต้องทำพรุ่งนี้ปุ๊บ คุณรู้ไหมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สมมุตินะคะว่าเรามีรายการอยู่10อย่างนะคะแล้วพอเราใส่เหตุผลปุ๊บ เรากลับพบคำตอบค่ะว่า ทำไม บางอย่างอ่ะเราไม่ทำวันนี้ให้เสร็จเราจะพบค่ะว่าเฮ้ยทำไมบางอย่างมันไม่ทำวันนี้เนี่ย เอาง่ายๆแบบแล้วจะไปรอทำพรุ่งนี้ทำไมมันจะเกิดความคิดนั้นขึ้นเมื่อ เราเขียนปุ๊บนะคะเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ อันเนี้ยทำวันนี้ได้รายการบางอย่างเนี่ยทำวันนี้ไม่ได้ต้องทำวันพรุ่งนี้ ช่องสุดท้ายที่จะให้พวกเราใส่ก็คือว่าใส่เหตุผลไปว่า ทำวันนี้ได้ไหมแล้วเพราะอะไรเรามาดูเสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่เราทำได้เลยจัดตัวเองไม่ให้ผลัดวันประกันพรุ่งนะมันเริ่มจากแค่นี้เลยค่ะเริ่มจากการเขียนแผนของวันพรุ่งนี้แค่วันเดียว ไม่ต้องทำแผนยาวจนถึงวันพุธพฤหัสศุกร์เราจะลดละเลิกนิสัยการผัดวันประกันพรุ่งให้เราทำแค่แผนของวันพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะลองดูโค้ชรับรองมันทำง่ายมากคือโน้มน้าวเราให้เราอยากทำอะค่ะพอเรารู้ว่า มันทำวันนี้ก็ได้นะแล้วมันก็ดีด้วยพรุ่งนี้จะได้เหลือรายการที่จะทำน้อยลงถูกไหมคะแล้วเราก็สามารถเอาแผนของวันถัดไปมาทำต่อได้อีก คือพอเราใช้วิธีการแบบนี้ค่ะในการจัดการงานของตัวเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราจะรู้เลยว่า ฉันทำอะไรได้บ้างในช่วงเวลาว่างบางคนแบบ ยังไม่ทำงานวันนี้เพราะเก็บไว้ทำพรุ่งนี้คืออยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้ค่ะทำอะไรที่มันเที่ยวเล่นก่อนหรือช้อปปิ้งก่อนคือมันก็ทำได้นะคะเพียงแต่ว่า เราฝึกค่ะค่อยๆฝึกวันละนิดวันละหน่อยเพื่อที่ให้เราซึมซับนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จมาไว้ที่ตัวเองถ้าเราไม่ฝึกเลยถ้าเราไม่ฝึกอะไรเลยนะแล้วอยู่ดีๆเราตุ้มเดียวเรามาบังคับตัวเองว่าฉันต้องทำทันทีคือต้องบอกก่อนนะ ใจเราอ่ะมันไม่ไปกับสิ่งที่จะทำนะคะเขาเรียกว่า มันโน้มใจไปไม่ได้อะค่ะมันเลยทำให้ต่อต้านแล้วก็เกิดความรู้สึกเครียดคือมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องทำตอนนี้ทำไมมันไม่ทำพรุ่งนี้คือมันจะมีความรู้สึกเครียดถาโถมเข้ามาในสิ่งที่ทำพอเวลาเรารู้สึกเครียดนะคะเราจะทำอะไรไม่สนุกเลยงานของเรามันจะไม่สวยเลยแล้วก็งานของเรามันจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการโค้ชอยากให้พวกเราลองฝึกเช่นเป็นคนที่ strict กับแผนตัวเอง strict แบบที่เรียกว่า strict กันจนแบบรู้สึกเครียดกันไปเลยว่าแผนมันต้องเป๊ะพอเราเติบโตแล้วเราฝึกฝนเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณขึ้นมานะให้ใจเรามีความสุขอะค่ะเราก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่มันโน้มน้าวใจเราได้ดีที่สุดสิ่งไหนที่มันทำให้เราอะเต็มใจที่จะทำโดยที่ไม่อิดออดเต็มใจที่จะทำโดยที่ไม่บ่นไม่ว่าไม่นอยไม่งอแงเรารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เราจะยินดีที่จะทำไปเองเรื่องนี้เป็นเทคนิคหลายครั้ง อันนี้ขอโยงเรื่องนิดนึงเรากำลังคุยถึงเรื่องการที่เราจะเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนิสัยเนี้ยมันก็คือมี plan เข้ามาประกบ ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นคือโค้ชบอกเลยว่าถ้าเรามี plan แต่เราไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะเลยต้องมีกระบวนการ ที่เขาเรียกว่าควบคุมจิตใจอะค่ะให้จิตใจเราอยากทำพอเราหาเจอว่าอะไรคือสิ่งที่มัน จูงใจให้เราทำสิ่งไหนที่มัน โน้มน้าวให้เราทำได้อะค่ะเราอะควรต้องเอาตัวเราไปต่อยอดกับสิ่งนั้นก่อนหน้านี้โค้ชจะเคยไลฟ์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความสุข โค้ชจะบอกเสมอค่ะว่าวันนี้ค่ะสิ่งที่เราทำนะคะทุกอย่างมันจะไม่ดึงดูดใจเลยมันจะไม่รู้สึกโน้มน้าวเลยถ้าเราทำสิ่งนั้นแบบที่ไม่มีความสุข ถ้าเราทำสิ่งไหนก็ตามนะคะและเราขาดความสุขอะค่ะ สิ่งที่เราทำอะมันจะไม่เติบโตมันจะไม่เบ่งบาน มันจะไม่เห็นผลลัพธ์มีหลายครั้งที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่ต้องบอกก่อนไม่ใช่มหัศจรรย์ของโค้ชเองมหัศจรรย์ของคนหลายๆคน คุณลองคิดดูนะคะถ้าคุณทำอะไรบางอย่างด้วยความรู้สึกผ่อนคลายคุณจะสังเกตว่าเวลามันผ่านไปเร็ว ทำอะไรสักอย่างด้วยความรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแป๊บเดียวเองอะ มันเสร็จแล้วแป๊บเดียวเองอะหมดวันแล้วแป๊บเดียวเองอะหมดเวลาแล้วอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นที่โค้ชกำลังพูดเนี่ยค่ะที่โค้ชเรียกเขาว่าความสุขอะในจุดที่เป็นความสุขนั้นนะคะเราอะเอามาขยายความเอามาจับเชื่อมโยงกับนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งของเราได้โดยการที่จับสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ให้มันมาคู่กับความสุขสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบผลัดวันประกันพรุ่งอะค่ะจับสิ่งนั้นออกมาแล้วหาให้เจอว่าอะไรคือความสุขจากการลงมือทำนะคะเมื่อเรารู้ค่ะว่าอะไรคือความสุขจากการลงมือทำอะค่ะสิ่งที่มันจะตามมาคือพลังใจในการที่จะทำให้เสร็จทำให้สำเร็จถ้าวันนี้นะคะเราหาไม่เจอ คือเราหาไม่เจอว่า สิ่งที่ฉันจะทำอะมันจะเกิดความสุขยังไงหรือมันจะเชื่อมโยงยังไงให้มีความสุข เราต้องลงมือทำค่ะนะคะเราต้องลงมือทำโค้ชมีลูกศิษย์ที่มาคุยกับโค้ชนะคะ inbox มาส่งข้อความมาถามเสมอว่า ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรตกงานแล้วก็ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีโค้ชก็เลยคุยว่าแล้วถ้าขายของออนไลน์ดีไหมสนใจหรือเปล่า ไม่มีประสบการณ์ปลูกผักขายไหมหรือจะเปิดหน้าร้านไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำแล้วพอเราไม่เคยทำเราเคยทำแต่พนักงานประจำพอเราไม่เคยทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความกลัวค่ะทำให้เราอะไม่สามารถลงมือทำอะไรใหม่ๆได้เลย แต่วันนี้เรื่องความกลัวเดี๋ยวโค้ชขอละไว้ก่อนเดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาขยายวิธีการจัดการให้ใหม่แต่วันนี้ เราต้องรู้ก่อนนะว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยค่ะ มันสร้างความสุขยังไงเราต้องหาให้เจอเป็นหน้าที่ของเราถ้าวันนี้บอกโค้ชว่าไม่รู้จะเริ่มทำยังไงหรือยังไม่มีประสบการณ์กลัวความกลัวเรามีได้ทุกคนค่ะแต่ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จและก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เราจำเป็นต้องหา คีย์ที่สร้างความสุขตัวเนี้ยให้เจอ ถ้าเราเจอคีย์ที่สร้างความสุขตัวนี้ปุ๊บ แล้วมันจับเข้ากับสิ่งที่เราทำนะ หลังจากนั้นค่ะมันจะเติบโตโดยอัตโนมัติ คุณเชื่อไหมคะ โค้ชมีอีกเคสหนึ่งจะแบ่งปันให้ฟัง เป็นคนที่มีฝีมือทำอาหารมากๆ ช่วงที่เขาตกงานค่ะ เขาไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะทำอาหารขาย นะ ก็ได้แต่พร่ำบ่นกับตัวเองในเรื่องของโชคชะตานะคะ ว่า ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นตลก ทำไม ไม่ยอมสนับสนุนต่างๆนานา แล้วก็พร่ำบ่นไป บนบานศาลกล่าวสารพัดเพื่อให้ได้งาน มีวันหนึ่งโค้ชได้มีโอกาสคุยกับพี่ท่านนี้นะคะ โค้ชก็เลยบอกเขาว่าพี่จริงๆอ่ะ พี่เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วถ้าสำคัญคือถ้าพี่รู้ว่าพี่เก่งขนาดเนี้ย ทำไมพี่ไม่สร้างโอกาสให้ตัวเอง วันนั้นโค้ชก็ได้คุยกับเขาว่าจริงๆอ่ะทุกวันเนี้ยยุคเนี้ย ไม่มีใครรอให้โอกาสมันเข้ามาแล้วนะ ไม่มีนะคะ ทุกคนต้องสร้างโอกาสให้ตัวเอง แต่การที่เราสร้างโอกาสให้ตัวเองนะคะ เราไม่ได้สร้างอยู่บนความดิ้นรน ฟังให้ดีนะคะ เราไม่ได้สร้างอยู่บนความดิ้นรน เสาะแสวงหา แต่ให้เราสร้างอยู่บนความสุข สร้างอยู่บนสิ่งที่ดีงาม ถ้าเราจับโอกาสของเราอะค่ะ อยู่บนการดิ้นรนแสวงหา มันจะมีความรู้สึกหนึ่งคือโอกาสได้มายาก พอเวลาเราจับคำว่าโอกาสอยู่กับการดิ้นรนแสวงหา สิ่งที่เกิดขึ้นคือโอกาสได้มายาก แต่ถ้าวันนี้เราเอาคำว่าโอกาสไปผูกไว้กับความสุข สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ จับตรงไหน ก็มีแต่ความสุขเพิ่มพูนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ เราเอาโอกาสผูกกับความสุข ดังนั้นพอเราไปเห็นโอกาสตรงไหน เราก็จะเห็นความสุขตรงนั้น หรือเราเห็นความสุขอยู่ตรงไหน เราก็จะเห็นโอกาสอยู่ตรงนั้น คือพอเราฝึกฝนความคิดของเรา ฝึกฝนจิตของเรา ฝึกฝนสายตาของเราให้มอง ความสุข เป็นโอกาส สิ่งที่มันจับคู่กันน่ะ มันก็จะเพิ่มพูนเป็นความสุข แล้วก็เป็นโอกาส ซึ่งเรื่องนี้จะสามารถสอดคล้องกับการฝึกฝนนิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้ เพราะว่าถ้าเราทำให้สิ่งที่เราจะทำนะ ที่เราเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย มันเป็นความสุข เราจะทำมันเลยค่ะ เราจะไม่คอยนะคะ ถ้าเราทำให้ผลลัพธ์จากการที่เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ มันเกิดความสุข เราจะทำทันทีค่ะ ไม่มีใครรอแน่นอน เรื่องนี้นะคะ ทำมาแล้ว แล้วอยากให้พวกเราทุกคนได้ทำ วันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเรื่องของนิสัยของคนสำเร็จ จริงๆนิสัยของคนสำเร็จเขามีมากมายค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักวิธีการที่จะเอามาใช้ให้ได้กับชีวิตตัวเอง นิสัยของคนสำเร็จ มีหลายตำรามากค่ะ แต่ทุกคนคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกนิสัยจะเหมาะกับเรา ดังนั้นน่ะเราต้องเข้าใจแต่ละนิสัย แล้วเราต้องเอานิสัยนั้นน่ะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของเราให้ได้ พอเราหลอมนิสัยนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะง่ายมาก ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ ใครที่มีคำถาม แอดไลน์ @coachang ถ้าอยากปรึกษานะคะ ส่งข้อความมาได้นะ แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อมาด้วย แล้วโค้ชก็จะคุยด้วย โค้ชอยากจะแบ่งปันให้พวกเราได้มีจุดยืนใหม่ๆให้ชีวิต ที่โค้ชรู้อะ โค้ชรู้สึกมหัศจรรย์ แล้วก็ขอบคุณตัวเอง เรารู้ว่าถ้ามีคนรู้แบบที่เรารู้อะ เขาจะเปลี่ยนชีวิต และเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ